สวัสดีครับเช้าๆนะครับพบกับพรสงค์ ชวนชมพระกัน วันนี้มีพระ สวยๆให้ชมกันครับ เป็นพระที่ เก็บเอาไว้จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบหมายไว้ให้พรสงค์เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเล่าฟังนิดถึงสมัยท่าน เป็นช่างตัดผ้าอยู่ที่บางขุนพรหม อาจารย์เช ตอนนั้นชายอายุประมาณ18นะอยู่ที่นั่นประมาณ หลายปีเกือบ10 ปีเป็นช่างตัดผ้า ให้กับดาราเก่าๆนะครับอยู่ที่บางขุนพรหมเย็นมาก็เลิกจากตัดผ้าก็มานั่งชมพระ ก็เลยหยิบพระมาให้ชมกันว่าพระที่สวยเนี่ยองค์ 2-3 บาท ยังไม่สวยเลยก็6 กลึงนะเดี๋ยวผมจะเสนอให้ชมกันนะครับ เป็นพระของผู้ใหญ่ใจดีมอบให้กับพรส่งไว้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว หลังจากนั้นท่านก็ย้ายมาอยู่บางขุนพรหม ย้ายมาอยู่บางขุนพรหมแล้วก็ ย้ายจากบางขุนพรหมมาอยู่คลองหลวง15ชุมชนประธานพรเนี่ยย้ายมาอยู่เนี่ย ก็เลย คุยกับพรสงฆ์บ้านผมก็ขายเครื่องสังฆภัณฑ์ หลังจากนั้นก็เอาพระมาชมกัน คุยกันไปคุยกันมาว่างผมชอบพระก็บอกพรสงฆ์แลกกันไว้เก็บกันไว้เอาไว้ดูมั่ง ผมและชอบหลวงปู่ทวด เขามีสมเด็จเยอะเขาเอาหลวงปู่ทวดผมไปก็แลกกันมั่งมอบหมายไว้ให้ผมบ้าง ครับเดี๋ยววันแรกเสนอองค์แรกให้ชมกัน ตรงนี้เลยนะครับเป็นพระ จากผู้ใหญ่ใจดี ครับอาจารย์เชนะครับ แลกกันมา20 กว่าปีแล้วตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่นครปฐมแล้ว ท่านยังมีพระอีกเยอะท่านบอกพอโทรไปคุยกันบอกพรสงฆ์มาว่านดิ เอาพระไปชมอีกมาให้คนอื่นดูกันอีก ครับเดี๋ยวให้ดูองค์แรกก่อน นะครับ เป็นสมเด็จ เนื้อดีเด้อครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าดีนะครับแก่น เป็นพระเก่าเก็บแก่น เนื้อดีน่า สะสมนะครับ ที่ผมมาให้ชมก็ ว่าเศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้นะฮะ ค้าขายอะไรก็แย่บ้านผมขายเครื่องสังพันวันนึงแทบจะไม่ได้เลยก็มี ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราเลี้ยงสุนัขจรจัดไว้เยอะแยะนึกถึงอาจารย์เช ก็เลยพระออกมา ให้ชมกัน เลี้ยงสุนัขไว้หลายร้อยตัว สุนัขพันทางครับ ใครชอบใครก็ ทักทายมา ช่วยเลี้ยงหมาบ้าง ก็มีเพื่อนๆพรส่งมากันเยอะนะครับมาจากนครสวรรค์ จากสระบุรี มาจากปราจีนบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดก็ยังมา ชมพระพรสงฆ์ที่บ้าน แล้วก็ยัง เช่าไปบูชาไปช่วยเลี้ยงหมาเนี่ยไม่แพงองค์ไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน หลักพันนะครับ พันต้นๆบางคนก็ให้มาองค์หนึ่งก็ 2,000 ผ่าน 3,000 บางองค์ก็ 1,000 อย่างที่สวยอย่างเงี้ย ก็ไม่เกิน 3-4 พัน 5,000 แล้วครับก็ช่วยทำบุญเลี้ยงหมา ก็วันละ1,000 บาทเลี้ยงหมา เป็นสุนัขจรจัด นะสุนัขพันทางถูกทอดทิ้ง ได้ดูองค์ที่สอง เป็นสุนัขที่ถูกทอดทิ้งไว้ ผมเองก็ว่าแหละ รักสุนัขจรจัดอาจารย์เชท่านก็รัก บอกพอสงเก็บไว้เถอะเดี๋ยว สักวันหนึ่ง จะได้หลวงพ่อช่วยเรานี่วันนี้หลวงพ่อมาช่วยละ ใครเอาพระพรสงฆ์ไปคล้องคอ ก็ได้บุญด้วยถ้าก็เลี้ยงสุนัขจรจัดร่วมกัน สุนัขพันทางนะ ผมเลี้ยงเป็นพันตัว20 กว่าปีเกือบ30 ปี ตายไป 400-500 ตัวเดี๋ยวนี้เหลืออยู่400 กว่าตัว ครับองค์ที่สอง ใครไม่เชื่อก็มาบ้านพรสงฆ์ได้มาช่วยคุกข้าวหมา หลังบ้านเนี่ยข้าวหมาบานเลย10 ฝาถังทุกวันละ ไก่50 โลยาอีกอาหารเม็ดอีก หลายร้อยกระสอบ เดือนใช้เยอะแยะ นะครับพรสงฆ์เสนอให้ชมกัน นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านเลยเนี่ยได้ใจจริงนะ ที่ท่านกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ยัง มีเมตตานะครับ ต่อเป็นเพื่อนด้วย แล้วขอขอบคุณพี่น้องที่มาช่วยเลี้ยงสุนัขจรจัดกัน เอาตังมาให้ผมถึงบ้านเลย แต่ให้ผมไปดูที่ไหนผมไม่มีเวลาแล้วครับเพราะผมต้อง เย็นต้องไปเลี้ยงข้าวหมา ไม่ได้เดินทางไปที่ไหนทั้งนั้น อยู่แต่บ้าน ไม่มีเวลาที่จะไป ที่ไหน ก็มีเพียงแต่ เนี่ยมาหาผมที่บ้านผมก็เสนอให้ชมกันเอามาให้ชมกันเนื้อสดๆไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าไม่กล่าว เนี่ยเราก็คุยกันตามภาษา นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เช ซึ่งให้พระผมไว้มากมายวันนี้เห็นคุณค่าแล้วนะครับ แต่พอได้เงินมั่งแล้วละเลี้ยงสุนัขจรจัด นะครับผมก็มอบหมายพระให้นะครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับที่ชมพระพรสงฆ์ ค้าขายอะไรก็ให้ร่ำให้รวย ขายดีหมดกันทุกบ้านเลยทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง รับรองได้พระพรสงฆ์ไปคล้องคอใส่ตลับเงินที่สวยไม่อายใคร นะครับหรือตลับทองยิ่งดีใหญ่ เป็นพระดีที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ พรใดประเสริฐพรนั้นจงอยู่กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับค้าขายดีร่ำรวย ครับจะทำการสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา สวยจริงๆพระโอ้ยล่วงไปแล้วหักไปแล้วมั้งเนี่ย นะครับ ก็ชมเอานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ ครับ อย่าลืมนะครับเช้าเมื่อเช้าผมใส่บาตรพระ พระเบียดวินทบาทใส่ทุกวันเลยครับแม่บ้านเขาเตรียมไว้เมื่อเช้าใส่ด้วยกล้วยน้ำว้าเนี่ยพระบอกดีจัง ครับ ใส่บาตรพระอย่าลืมใส่บาตรข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยน้ำด้วย นะครับดอกไม้สตังใส่บาตรด้วยเมื่อเช้า ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยนะครับ จากใจจริงพรสงค์ชวนชมพระ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ